Here we go. One, two, three, four.
คณะผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเด็กพิเศษกว่า ห้าสิบ คน จากมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ตั้งอกตั้งใจฟังวิทยากรบรรยาย การดูแลกล้าไม้เศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นไม้พยุงและไม้มะค่า ในโครงการ Forest for Life สร้างป่าสร้างชีวิต สร้างพื้นที่สีเขียวกลางกรุง เพื่อสร้างปอดให้คนกรุงเทพมหานคร ของบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัด หรือ เอ็ม คิว ดี ซี โดยได้นำงบประมาณในการดูแลกล้าไม้ ส่งถึงมูลนิธิบ้านครูบุญชูกว่า ห้าสิบ คน เป็นจำนวนเงินเกือบ สามแสน บาท โดยทุกคนต้องดูแลกล้าไม้เป็นเวลา สาม เดือน ก่อนส่งมอบต่อ เพื่อปลูกในพื้นที่ต่างๆกลางกรุง ซึ่งทุกคนจะได้รับเงินดูแลกล้าไม้เดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ได้สร้างความดีใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากกับช่วงวิกฤตแบบนี้
คือก้านไม้ที่เรารับมาในวันครั้งนี้ประมาณ หกหมื่น ต้น ก็มีหลากหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็เราก็รับทราบว่าพันไม้ไหนที่ดูแลง่าย พันไม้ไหนที่ดูแลยากนะคะ เราก็จะจำหน่ายให้กับเจ้าหน้าที่ของเราช่วยกันดูแล ส่วนหนึ่งเพื่อให้รายได้กับเจ้าหน้าที่ อีกส่วนหนึ่งคือเราก็เอารายได้นั้นเข้ามากับทางมูลนิธินะคะ ซึ่งทางต้นไม้ที่เราดูแลเนี่ยก็จะ ที่ยากสุดคือจะเป็นต้นพยุงนะคะที่ที่จะมีปัญหาตรงนี้ แต่เราก็ได้รับทราบแล้วก็รับรู้ในการที่จะดูแลตรงนี้นะคะ
กล้าไม้ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นกล้าไม้หายากกล้าไม้แปลกๆซึ่งมันมีวิธีเพาะของมันนะครับคือไม่ใช่แค่หย่อนเมล็ดแล้วออกงอกมาเลยก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราจะเอาคนที่เดือดร้อนเนี่ย แล้วเดือดร้อนแล้วแบบเพาะกล้าไม้แล้วเดือดร้อนอ่ะอันนี้เราช่วยได้แต่ถ้าเพาะกล้าไม้ไม่เป็นแล้วเดือดร้อนเราช่วยไม่ได้งั้นแต่เราอยากจะช่วยให้ได้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้างั้นเอางี้ไหมเป็นการดูแลกล้าไม้ให้เราก็เลยกลายเป็นว่าเราช่วยสองกลุ่มคู่กันไปเลยก็คือกลุ่มที่เพาะกล้าไม้อยู่กับกลุ่มที่เพาะกล้าไม้ไม่เป็นหรือว่า มีข้อจำกัดต่างๆเนี่ยเป็นแค่กลุ่มของการดูแลนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ว่าเราน่าจะตอบโจทย์เรื่องที่ว่า เป็นคนที่ดูแลกล้าไม้ให้เราได้
Forest for Life นำกล้าไม้กระจายการดูแลสู่มูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือคณะเจ้าหน้าที่ ซึ่งเปรียบเสมือนครูพี่เลี้ยงที่เป็นผู้เสียสละ มีความมุ่งมั่นตั้งใจช่วยดูแลเด็กพิเศษ โดยไม่ละทิ้งไปทำงานที่อื่น ทั้งๆที่มีโอกาส จึงต้องการส่งต่อความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ทุกคนต้องประสบความยากลำบากในการหารายได้มาจนถึงปัจจุบัน และสำหรับการดูแลต้นไม้ ทางโครงการมีเงื่อนไข เพียงให้ผู้ดูแลต้องมีพื้นที่วางแปลง และเป็นผู้มีใจรักต้นไม้ สามารถช่วยดูแลกล้าไม้ให้เติบใหญ่ คนละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้น โดยเมื่อพ้นระยะเวลา สาม เดือนก็จะส่งกลับเพื่อนำไปปลูกตามวัตถุประสงค์ของโครงการ Forest for Life ต่อไป
ก็คือต้องต้องยอมรับว่าโครงการที่เข้ามาตรงนี้อันดับแรกเลยที่เราได้ก็คือเราได้เม็ดเงินในการที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งถามว่าการเกิดโควิดเนี่ยเรากระทบไม่กระทบอย่างมาก ค่าใช้จ่ายต่างๆเราก็เริ่มมีปัญหาแล้วเจ้าหน้าที่เราเองก็มีภาระที่ต้องใช้จ่ายพอโครงการนี้เข้ามาเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะทำงานเพื่อสังคมเพราะการทำงานของครูตรงนี้ครูทำงานเพื่อสังคมโดยตรงนะคะแล้วพอลูกน้องกระทบเนี่ย เราในฐานะเป็นผู้นำเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็พยายามหาวิธีแก้ดังนั้นพอโครงการนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยเราตอบรับเลยที่จะทำตรงนี้โดยการระดมกำลังของทุกคนเข้ามาช่วยเหลือกันนะเพื่อที่จะเราจะดีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนในการดูแล
กล้าไม้ป่า หกหมื่น ต้น เพื่อการดูแลรวม หกสิบ แปลง ภารกิจในการร่วมดูแลทั้งของบุคลากรและมูลนิธิบ้านครูบุญชูเพื่อเด็กพิเศษ แม้ภาพที่เห็นจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แต่ในภาพที่ใหญ่กว่านั้นยังสะท้อนหัวใจการเป็นผู้ให้ของทั้งสองฝ่ายได้เป็นอย่างดี จิรสวัสดิ์เกษศิรัตน์ถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน